วันนี้กินแค่นี้นะคะ เอฟ ซี อันนี้คืออาหารเช้านะคะ มีกาแฟแก้วหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่กินขนมปังนะคะ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะวันนี้กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง กาแฟแก้วหนึ่งนะคะ ตอนเช้าวันนี้นะคะ อิ่มแล้วแค่นี้นะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ร้อนโอ้ย เห็นเขาว่าอร่อยนะก็ลองไป ลองดูว่าอร่อยไหม กาแฟแก้วหนึ่งน้ำมะนาวแก้วหนึ่งค่ะนะคะ อาหารเช้าอาหารเช้า อันเช้าอาหารเช้าง่ายๆสไตล์พลอยนิสานะคะ เอฟ ซี อาหารเช้า ง่ายๆสไตล์พลอยนิสา บรรยากาศข้างนอกฝนครึ้มมากเลยตะกี้ออกไปใส่บาตรมาพี่พลอยออกไปใส่บาตรมา แล้วก็ซื้อหมูปิ้งมา อันนี้คือเป็นอาหารเช้า ไม่มีขนมปังไม่มีอะไรวันนี้เอาแค่นี้พอ อร่อยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ นั่งดูข่าวไปด้วย ตอนนี้มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ ตอนนี้มีแต่ข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นน่ากลัวเนาะ ใครที่คิดทำอะไรผิดนะ <laughs> น่ากลัวอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเขากำลังเนาะตอนนี้เนาะ ถามว่าก็น่ากลัวไหมนะ เขากำลังคนที่เออที่มีเงินน่ะ <laughs> คนที่รวยๆอ่ะ น่ากลัว ที่ว่ารวยเพราะอะไรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ต้องตรวจสอบโอ้นะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ นั่งดูข่าวไปด้วยเมื่อวานนี้ก็มีการจับทนายนะคะเมื่อวาน ว่ากันไป ถ้าไม่ผิดจริงเขาก็คงไม่จับเนาะ นั่งดูมีแต่ข่าวดังๆตอนนี้ ข่าวอเมริกาก็ดัง <laughs> นายกใหม่ประธานาธิบดีคนใหม่ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ